รุกเสริมเกมรุกจึงบุกเข้าไปพาบอลไปปีกซ้ายต่อบอลไหลแล้วครอสเข้ากลาง
ไทยคู่
อ่านเกมสั่งความคิดจินตนาการมิดฟิลโยกเปิดทางทับหน้าพังประตู
เอาเลยครับ
รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัยด้วยจิตใจผ่องใสมันคงไว้คือนักกีฬา ฝากใจไปด้วยกันวันนี้ต้องดีกว่า ถึงแล้วเวลา แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ไทยแลนด์แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC
ว่าไงลูก
แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ไทยแลนด์แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ไทยแลนด์แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ไทยแลนด์เชียงใหม่ FC
ครับป๊อปตอนนี้เป็นไงบ้างครับกับอาการล่าสุดกับ ที่บาดเจ็บมานัดอุทัยคราวที่แล้วครับ
โอเคครับโดยรวมแล้วถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ ช่วงนี้อยู่ในช่วง เข้าสู่โปรแกรมของหมอที่ให้โปรแกรมมาครับแล้วก็ต้องวิ่งทุกวันก็จะพยายามอยู่ครับ พยายามทำให้ร่างกายฟื้นตัวกลับมาให้เร็วเพราะว่า นี่ก็ใกล้จะถึง ช่วงเวลาที่จะต้องทำงานกันอย่างหนักครับผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่ ซ้อมทุกวัน เพื่อที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนร่วมอีก กำลังหนึ่งกับเพื่อนร่วมทีมครับผม
ครับคาดว่าจะได้ลงแมตช์ไหนบ้างครับในตอนนี้
ในความคิดตอนนี้คือ เบื้องต้นนี้อยากจะดูแลร่างกายให้ดีที่สุดแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น ปลายเดือน ตุลาครับคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็ช่วงนี้ก็ผมจะพยายามทำเต็มที่เพื่อที่ว่าแบบ จะได้ ลงไปช่วยหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งอย่างที่บอกนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ ครับผม ครับ
แชมเปี้ยนเชียงใหม่ไทยแลนด์แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ FC แชมเปี้ยนเชียงใหม่ไทยแลนด์เชียงใหม่ FC รุกเสริมเกมรุกจึงบุกเข้าไปพาบอลไปปีกซ้ายต่อบอลไหลแล้วครอสเข้ากลาง อ่านเกมสรรความคิดจินตนาการนิดเดียวโยนเปิดทางทับหน้าพังประตู รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัยด้วยจิตใจผ่องใสมันคงไว้คือนัก